สองนักบินอวกาศรัสเซียทุบสถิติอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาตินานที่สุด ซินหัวได้รายงานว่ารอสคอสมอสซึ่งเป็นองค์การอวกาศของรัสเซียได้เปิดเผยว่าโอเล็ก โคโนเนนโกและนิโคไล ชับ สองนักบินอวกาศชาวรัสเซียได้สร้างสถิติใหม่ด้วยการเป็นนักบินอวกาศที่ประจำการอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติในภารกิจครั้งเดียว ยาวนานที่สุดด้วยระยะเวลากว่า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ วันโดยโคโนเนนโกและชับทำลายสถิติเดิมก่อนหน้าซึ่งทำไว้โดยนักบินอวกาศรัสเซียอย่างเซอร์เกย์ โปคอฟเยฟ และดิมิทรี เปเตลิน รวมทั้งฟรานซิสโก รูบิโอ นักบินอวกาศของนาซาซึ่งทั้งสามทำสถิติก่อนหน้าที่พวกเขาจะทำสำเร็จเมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันยี่สิบสาม โดยใช้เวลาอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาตินาน สามร้อยเจ็ดสิบ วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที และ สิบหก วินาทีโดยรายงานคาดว่าโคโนเนนโกและชับซึ่งออกเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนในปี สองพันยี่สิบสาม จะกลับมายังโลกด้วยยานอวกาศโซยุส เอ็ม เอส ยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่